เอโย what up อยู่กับผมดรีมคุงนะครับและแก๊งเบบี้ดิสซี่ว้าว
เอ๊
วันนี้นะครับเราอยู่ในรายการแกะดำทำเนียนกติกามีอยู่ว่าพวกเรา7คนเนี่ยจะได้รับสมุดปริศนามาแล้วมันจะมีอยู่1เล่มเว้ยที่ต่างจากพวกแล้วพออ่านแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งบอกใครนะเว้ยว่าเราเป็นอะไรแอบไว้ก่อน
โอเค
เพราะเดี๋ยวพี่จะให้ผัดกันใบ้วนรอบแค่3รอบเท่านั้นเพื่อหาว่าใครคือแกะดำ ก็หาเจอไม่เจอชี้ผิดชี้ถูกไม่ว่ากันถือว่าเราเล่นกันขำๆเนาะโอเค
ครับ
มาใครงงกติกาก็รอดูในคลิปเอาได้เลยนะทุกคนโอเคทีมงานมาเลยสมุดว่าไงน้องๆคิดถึงเหมือนกันครับซาลังเฮ
เปล่าครับคิดถึงเฉย ซาลังเฮทูยู
อีดอก เอาไปตีตาทำไม
ตีกูครับตีกูสิ
เอ้ยลืมบอกทุกคนวันนี้เรามาเล่นหมวดสัตว์กัน แล้วก็ใช่แล้วเกมนี้เราได้ต้นฉบับมาจากช่องต้ายัดแชร์โซโลนั่นเองนะครับ
นี่ขึ้นตรงนี้เลย
ชอบช่องนี้มากๆใครเครียดก็คือไปดูได้เลยนะฮิวใจมาก โอเค
ใช่ครับ
ขอดูก่อนโอเคของฉันไม่บอกว่าเป็นอะไร
ทำไมผมได้กางเกงในขอบย้วยอะไรเนี่ยหมด
อะไรทุกคนอ่านกันหมดยังว่าตัวเองเป็นอะไร
อ่านกันแล้วครับอ่านกันแล้ว
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากน้องแอร์ก่อนไหม
หนูเหรอ
ใช่เริ่มจากน้องแอร์เลย
น่ากลัวมาก
เอาว่าขนลุก
มีลิ้น
มัน ก็กินได้
เป็นอันตราย
มีหาง
อยากแหยง
เฮ้ยมันด่าพี่ดีมันเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด่าพิธีเอ้ยไม่ใช่หยอก
เย้เวล
เหนียว
เย้
โอเคครบรอบแรกแล้วอ่ะ
ต่อเลย
มันยาวมาก
ไม่อยากอยู่ใกล้
กลัวฟุดฟุด
บางตัวก็มีพิษ
จมูกดี
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
มีตา
ไอสัตว์มันก็มีทุกตัวเนี่ย
เอ้าไม่ไง
ทื่อแม่ง
ตัวไงลูก
โอเคอ่ะอันนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วๆหัวกลม
หัวกลม
ๆอ๋ออะไรหัวเราะเหี้ยใบเขาให้ใบ
เขา ถ้าเธอนึกไม่ออกว่าจะว่ายังไงดีเดี๋ยวมันรู้อ่ะ
แบะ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 
เดี๋ยวกะกะกะ
คนละใบ ไม่หาด้วย
เอาเป็นว่าแถวบ้านหนูมี
แต่บ้านผมไม่มี
ชอบอยู่ในป่า
ป่าหลังบ้านผมมีครับ
มันชอบเข้ามาในห้องน้ำอ่ะ
มันมีลาย
เอ้ามันสัตว์ที่ไหนเล่นโทรศัพท์ได้พ่อสิโกหก
คนละลาย
อันนี้จะต้องชัดกัน
อุ้ยยากมากเลยนะไม่รู้ว่าใครเป็นอ่ะใครเป็นแกะดำเลยอ่ะเอางี้
มีคนที่สงสัยอยู่
คิดว่าไอ้แจ็คเป็นแกะดำให้ยืนขึ้น สรุปมากสุดก็คือเบลใช่ไหมใช่ไหม
มั้งหนูก็ไม่รู้แล้วพี่อ่ะ
เออใครคิดว่าพี่เป็น โอเคคนที่เป็นอ่ะจะต้องไปบอกหน้ากล้องว่าตัวเองเป็นอะไรโอเคมาเดี๋ยวผมจะบอกเองว่าผมเป็นอะไร ผมเป็นงู
อ้าว
อุ้ย
อ้าวอ้าว
อ้าว
เป็นงู
อ้าว
ใครเป็นอ่ะ
อ้าว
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 เป็นตะขาบ
ไอเบลเหรอ
เบล
อุ้ย
ไอเบลไอเบลเป็นไอเบลเป็นแกะดำ
แกะดำ
นี่แหละครับกติกาการเล่นก็มีแค่นี้เลยอันนี้รอบสองเลยไหมมาคิวมา
ได้รอบสองเลย
ไปเอาไปเก็บเก็บไปกับตัวเลยก็ได้จะไม่ต้องโยน
เก็บไว้กับตัวได้เก็บไว้กับตัวก็ได้
นี่ไงเฮียต้องภูมิใจไงน้องเก่งไงตอนไหนเก่ง
อันนี้เดี๋ยวเริ่มจากแจ็คก่อน
มามันมีขาครับ
กินได้
อร่อย
ทำอาหารได้
มีขี้
มันร้องได้
มันมีจะงอย
มันชอบขัน
แป้งทอด
บินไม่ได้
ของพี่ คลอดลูกได้เป็นไข่
อ๋อ มีชื่อเสียง
ข้างบ้านหนูมี
ขาสั้น
มันจิก
ฮะ
จิกมันจิกมันจิก
ตาดาว
มีตาครับ
ของพี่อ่ะ มีศิลปินเรียกชื่อนี้ด้วยตอนร้องเพลง
ใช่มันมีปาก
งั้นมึงไปมากๆเลยมึง
เอ้าโอ้ยกินข้าวตอนถ่ายทำ
ขอโทษหนูหิวพี่เอาเป็นว่าเบลเอง
มันพูดมาก
มันมีปีก
มันชอบกระพือปีก
มันชอบจิกอะไรหากินตามดิน
อยู่ได้ทั้ง KFC และ McDonald's
โอเค
เอาจริงนะ
เลย
แถบฝั่งกูอ่ะยังพอเข้าใจแถบฝั่งมึงสี่คนเนี่ยเฉลยหมดเลยอ่ะ อยู่ในบ่อนมันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
เป็นเอาว่าใช้ด่าคนได้
มันชอบเสียงดัง
โอเค เรียบร้อยแล้วเรามาเดากันว่าเป็นใครใครคิดว่าแอร์เป็นให้ยืน
หนูคิดว่าพี่แอร์
โอเคแอร์สองคน
อะไรแอร์
โอเคแอร์สองคนนะใครคิดว่าเบลเป็นให้ยืน แอร์หนึ่งคนแล้วใครคิดว่าทีเป็น ยืนโอ้ เออใช่กูด้วย
มีพิรุธ
ได้คนละครั้งหรือเปล่าพี่
ไม่
คนละครั้ง
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ได้หมดเลย
โอ้โหสัตว์ถ้ามึงขาดถ้ามึงยืนคนนึงกูออกนอกกล้องแล้วอะ
โอเคอ่ะใครคิดว่าพี่เป็นให้ยืน
โอ้ยพี่กูว่ากูเดิมเลยดีกว่าไหม
ขนาดนี้มันคงไม่ยืนใครคิดว่าพี่เป็นหรอ
เออเนาะอ่ะขนาดนี้อ่ะไปบอกหน้ากล้องเลยตัวเองเป็นอะไร
ตัวเองเห็นเขาไหม
เฮ้ย
เขาเป็นไก่ครับ
เออ
แต่ว่า
ฉันเป็นแกะดำฉันเป็นนกแก้ว
นะพี่แอร์ใบพูดมากเรานึกถึงนกแก้วไว้
เอ๋มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไก่ก็เสียงดังเหมือนกัน
ไม่คือน้องไม่เราจะบอกแบบไม่แบบพูดมากอะพูดมากน้องนึกถึงนกแก้วเว้ยนกแก้วมันพูดมากไงน้องไม่คิดว่าพี่เป็นอะเป็นนกแก้ว
ไก่ก็เสียงดังเหมือนกันก็พูดมาเหมือนกัน
ไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราอย่าตีกัน
เย็นอย่าตีกัน
โอเค ต่อไปรอบที่ 3 แล้วเดี๋ยวรอบเนี้ยจะให้ไมค์มาเล่นให้แจ็คอะไปเป็นตากล้องแทนสลับกัน
ใช่เพราะว่าไอ้แจ็คเนี่ยเฉลยแล้วมันเหี้ยเกิน
โอเคอะเดี๋ยวไมค์เดี๋ยวปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวให้แจ็คไปนี่แทนเลยโอเครอบที่ 3 มาเลยครับ
เจอ
อ้าวไอ้เหี้ยเป็นมุกคาเฟ่แล้วกูโดนอีกเนี่ย
เฮีย
ครับผม
เราเรียกว่าพี่น้องสายตอเหล
ใช่เออว่าเมื่อกี้เบลก็เป็นนี่หว่าเนาะใช่ไหมรอบที่สอง
วงเหี้ยอะไรครับเนี่ย
อะไรกาโวอะไร
กาโวอะไรกลางวงไม่ใช่กาโวไอ้เหี้ยกูแดนเลยทีนี้
เอายืนทำไมอ่ะงั้นรอบนี้เริ่มที่แอร์เหมือนเดิม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
กินพืช
กินพืช
กินพืชได้
พึ่งพาอาศัย
ไอตัวนี้เนี่ย บางสายเรียกว่าสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็อยู่ที่หนาว
มีพละกำลังสูง
สี่ขา
น้องค่อนข้างที่จะพบเห็นได้ง่ายในที่อื่น
อ้วนมาก
เอามึงด่าเบลทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แรงมาก
โอเคของน้องเบล
มีเขา
มีเรา
มีเราอะไรแล้วมันก็ใบ
มีสองสี
เราสามารถเห็นได้ในสวนสัตว์
ขี้เหม็น
มึงไปดมทำไมอ่ะ
เอาไม่เคยเดินผ่านก่อนมันเหม็นจริงนะ
มีหาง
ช่วยทำงานได้
มันชอบมันชอบมองคน
ไม่รู้มันขวิดไหมอะมันไม่รู้อะขวิดแหละมั้ง
โอเคเนี่ยไอคือไอหัวแดงเนี่ยรู้แล้วเนี่ยไอหัวแดงมันเป็นเนี่ย
ไม่เราไม่ได้เป็น
เปรียบเหมือนผู้ชายคนหนึ่ง
อยู่กับชาวนา
มันเพิ่งรู้
เป็นสัตว์หลายเซลล์
มาแบบเล่นเกมอ่ะชอบโดนด่า
น้องมีสองตามีสี่ขา มีเขาด้วยสองเขา
ไอ้ไม้ไปเนี่ยไอ้ไม้
เฉลยหมดเลยลูกเลย
อ่ะ
โอเค
ครบแล้ว3รอบใครคิดว่าแอร์เป็นให้ยืนขึ้นครับ
ไม่มีหรอกเขารู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้ว
ใครคิดว่ากูเป็นให้ยืนขึ้นครับ ไม่กูก็เป็นควายเหมือนมึงนะเว้ย กูก็เป็นควาย
ควายเหี้ยอะไรอยู่ในโค้งเหนือไอ้สัตว์อยู่ในหนาว
ไอ้เหี้ยกูเป็นหมี กูเป็นหมี
กูเป็นเพนกวินใช่ไหมมึงบอกล่ากล้องไป
หมีผมเป็นหมีผมเป็นหมี
ใช่ไหม
เฮียนะเฮีย
ว่าอะไรเหี้ยคนอื่นเขามานุมานุไอ้เหี้ยนี่มาบางทีก็เจอในฤดูหนาว
งงเลย
ควายเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาควายเนี่ยควายลอนดอนไง
ใช่อยากเป็นอยากตอแหลอ่ะ
นี่เป็น
การตอแหลมันคือชีวิตจิตใจอ่ะ
โอเคเรามีเริ่มที่น้องแจ็คครับผม
แจ็คเหี้ยแล้ว
น้อง
มันมีปาก
มันตัวเล็ก
ขนนุ่ม
อยู่บนน้ำก็ได้
กีฬา
เราเคยเจอที่มันอยู่ใน TikTok
เบลชอบมาก
อยู่บนน้ำได้
เอาไปแล้ว
บอกไปแล้ว
อ๋อโอเคขอโทษน้อง ปากสีส้ม
สีส้ม
สีส้ม
ส้ม
ส้มพี่ส้มส้ม
ส้ม
ส้ม
มันชอบอยู่เป็นฝูง
อยู่เป็นฝูง อยู่เป็นฝูง
อยู่เป็นฝูง
เฮ้ยหูไปเลยเนี่ย
ไม่ชัดอ่ะ
หูเพลินหรือหูเพลินหรือเปล่า
หูเพลิน
ขนมันใช้ทำกระเป๋าหมอนได้
น่าจะมีปีก
น้องกินข้าวได้ น้องมี
มันก็กินได้ข้าวได้
ตัวเหี้ยอะไรกินไม่ได้วะ
เออตัวเหี้ยอะไรกินไม่ได้วะ
มีทั้งนั้นแหละใครก็รู้ไอ้เหี้ย
หนูเอาไปพ้นลง IG story บ่อย
ขาสั้นมาก
น้อง ราคาแพงนิดหน่อย
กูก็ซื้อไปกี่ร้อยนี่หว่า
เคยถูกเอาไปทำเป็นอาหาร
โคตรอร่อย
มีตา
เอาแบบเฉลยนะเฉลยเลยนะ
อ่ะฮะ เอาเงียบหาพ่อมึงเหรอ
กว่าจะทักทีเดียว สัตว์ตัวเนี้ยโอ้ยต้องพูดแบบกลิ่นยาวเลยนะเรื่องเนี้ย
ครับผม
สัตว์ตัวเนี้ย เชี่ยมีลิ้น
โอเคขอบคุณ
น้องแป๊บนึงนะกำลังนึกอยู่เอาไงให้เขารู้ดีวะ
เขารู้หมดแล้วไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวแรกอะ
เฮ้ยก็แบบเผื่อบางเผื่อเขายังรู้ตัวช้าไงมันก็ใจว่าถ้ามันรู้ตัวช้ามันก็ได้นี่ได้ไง
มึงก็มึงตีกูทำไมมึงเหมือนว่ากูไม่ได้เป็นพวกเดียวมึงอะ
อะไรทำแหม่มอะไร
เอาทำไมวะทำไม
ยังไม่ทำแหม่มเลย
โดนล้อบ่อย
โดนล้อบ่อย
เออว่ะ เฮ้ยแอร์หลับเหรอวะ
คิดอยู่ มันอ้วนมากแล้วก็ต้มเตี้ยม
เฮ้ย
อ้วนมาก
แอร์อาจจะแปลกกว่าเพื่อนก็ได้
ใครคิดว่าไม้เป็นให้ยืนขึ้น
ใครคิดว่ายินเป็นให้ยืนขึ้น ใครคิดว่าตาคุงเป็นให้ยืนขึ้น ใครคิดว่าดินคุงเป็นยืนขึ้น ใครคิดว่าทีเป็นยืนขึ้น ใครคิดว่าเบลเป็นยืนขึ้น
เอกฉันท์
เอาจริงนะพี่ดูทุกคนได้อะไรกันหนูถามได้ไหม
ไม่เราไปข้างหน้าก่อนเราไปบอกกันว่าเราได้อะไร
เรา
ไม่ต้องพูดนะพี่แจ็คหนูเป็นอันนี้ค่ะพูดเลย
บอกเลย
แจ็คเอเด็กเวนพี่ได้ห่าน
เอ้า ฉันก็ได้ห่าน
ก็ได้ห่าน
อ้าว
ใคร
อันนี้ป่ะไอจิ๋มเนี่ยไอจิ๋มเนี่ย
พี่เป็นเป็ด
กูเป็นเป็ดเหรอ
เอามึงได้เป็ดเหรอ
กูได้เป็ดเหรอ
อ้าว
อ้าวกูต่างกันเนี่ย
เอามันเทียบมันขาสั้นเหมือนกันเนี่ยขาสั้นเหมือนกัน
มันแทบจะเหมือนกัน
ว่าอยู่ซื้อมาตัวไม่
พี่ไม่เขามีคนบอกห่านปากสีส้ม
ใครบอกว่าสีส้ม
เอาไม้ปะไม้บอก
โอ้มึงสิเป็ดไอ้ควาย
หนูว่ามันต้องมีคนเป็นเป็ดคนนึงอ่ะ
เอ้ากูเข้าพวกมาตลอดเลยเนี่ยกูต่างกันเนี่ย
เขาห่านกันหมดเอาโอเคทุกคน ก็คลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าเกิดใครอยากดู EP 2 ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับก็
ถึงล้านวิวนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเรา Baby Dizzy ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้บ๊ายบายย่าอันยอง
มีอะไรอยากจะบอกอีกหลายอย่างพี่จะพูดให้กระจ่างเพราะงั้นน้องตั้งใจฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องน่าฟังแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็คนน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่